สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์ในกั้งมามาดามตุรกีนะคะ Facebook นี้นะมาเจอกันอีกแล้วใครที่ผ่านเข้ามานะหรือว่ามาดูย้อนหลังนะคะคุณแชร์ออกไปดูให้จบเพราะเรื่องสุขภาพมันสำคัญกับทุกคนแล้ววันนี้นะใครที่เป็นเพื่อนกับครูกั้งแล้วยังไม่เคยได้กินกาแฟแม่มดแล้วไม่รู้ว่าเอ่อกาแฟที่มากกว่ากาแฟมันเป็นยังไงนะคะไม่รู้ว่าเออปัญหาสุขภาพที่เรามีอยู่เราจะแก้ไขยังไงนะคะมาดูไลฟ์นี้เลยครูกั้งเชื่อว่ามีทางออกให้กับทุกคนแน่นอนนะคะเพราะว่าครูกั้งเป็นคนหนึ่งที่แนะนำ ช่วยเหลือผู้คนเกี่ยวกับเรื่องปัญหาสุขภาพด้วยการดื่มเครื่องดื่มเปลี่ยนเครื่องดื่มสุขภาพเปลี่ยนง่ายๆแบบนี้เลยจ้ะนะคะเปลี่ยนเครื่องดื่มสุขภาพเปลี่ยนเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ฟังอยู่แล้วอยากแก้ปัญหาสุขภาพของตัวเองเหลือเกินนะคะทักครูกั้งเข้ามาโอเคไหม เดี๋ยวครูกั้งขอเชิญเพื่อนๆก่อนเลยนะคะใครมาแล้วแชร์ออกไปเพราะว่าไลฟ์นี้จะช่วยคนอีกเยอะมากนะคะคุณฟังไปแล้วเอาไปบอกต่อนะนะเอาแชร์ออกไปบางคนเขามีปัญหาสุขภาพเขาอยากฟื้นฟูร่างกายหรือเขาอยากแก้ปัญหาเรื่องผิวพรรณหรืออยากแก้ปัญหาเรื่องอ้วนน้ำหนักเยอะนะคะแม่มดออนไลน์ช่วยได้แน่นอนเพราะเรามาเพื่อช่วยเรื่องสุขภาพและความงามไม่ใช่แค่สุขภาพดีอย่างเดียวแล้วร่างกายดูแย่ดูไม่สวยดูขี้เหร่นะคะ สุขภาพดีแล้วผิวใสแล้วนะคะเอ่อน้ำหนักก็ดีด้วย จะบอกเลยนะว่าวันนี้ครูกั้งมีโปรโมชั่นพิเศษ ฟังให้จบโอเคไหมครูกั้งมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนที่เป็นคอกาแฟและคนที่เป็นคอกาแฟนะไม่ต้องไปหาซื้อกาแฟอะไรให้มันยุ่งยากลำบากยากเข็นแล้วไปซื้อแบบเออกาแฟตามปั๊มบ้างกาแฟตามร้านนะเราจะต้องออกไปแล้วกาแฟตามร้านเดี๋ยวนี้ก็ราคาสูงได้แต่น้ำตาลได้แต่คาเฟอีนนะวันนี้เป็นกาแฟที่ พิเศษ เพราะมันคือกาแฟที่เหมือนกับดื่มแล้วทานอาหารเสริมแบบแพงๆแบบที่เออเขาเรียกว่าไงอะแบบที่พวกเศรษฐีเขาเขาให้ลูกให้หลานเขาได้ได้ทานของดีๆแบบเนี้ยนึกออกไหมเหมือนกับพวกเอ่อคนที่มีเงินเวลาเขาจะบำรุงตัวเองเขาก็จะ ไปซื้อเอ่อถั่งเช่าอย่างเงี้ยค่ะไปเอาสมุนไพรจีนนะบ้านคนจีนอย่างเงี้ยเอามาต้มกินบางคนมีปัญหาเรื่องน้ำตาลในเลือดบ้างเป็นบ้านหมุนแน่นหน้าอกมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้ก็ไปเอาเทียบยาจีนมาก็ต้องมาต้มมาอะไรลำบาก เสียเงินเยอะราคาสูงแล้วคนที่อยากผอมโอ้โห ก็ต้องเสียเงินซื้อ อาหารเสริมเพื่อลดน้ำหนักบล็อก burn นะไปซื้อ L-Carnitine ไปซื้อตัว burn burn พลังงานไปซื้อตัวที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องบล็อกแป้ง อยากสวยก็ต้องมีคอลลาเจนจริงไหมนี่คือการที่ยุคสมัยนี้คนเราอยากดูแลตัวเองก็ต้องจับจ่ายใช้สอยนะก็ต้องสรรหาของดีๆเพราะอาหารการกินมันอาจจะไม่พอแล้วมันไม่ใช่แค่อาหารการกินมันมลภาวะมันน้ำที่ไม่สะอาด คนอยู่กรุงเทพ อาจจะได้น้ำสะอาดนะไหนใครอยู่ต่างจังหวัดแล้วมีปัญหาเรื่องน้ำบ้างบางคนนะครูกั้งเห็นเพื่อนครูกั้งเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดน้ำเปิดออกมาขุ่นเลยขุ่นเลยแล้วก็ต้องใช้น้ำอย่างนั้นน่ะนึกออกไหมมันมันแบบ มลภาวะภายนอกมันเยอะนะแล้วตอนนี้นะคะใครที่อยากที่จะดูแลตัวเองมันง่ายมากด้วยกาแฟแม่มดที่เป็นกาแฟมากกว่ากาแฟวันนี้พูดเรื่องกาแฟก่อนนะจริงๆมีอีกตัวหนึ่งก็คือโกโก้ซึ่งเดี๋ยวเอาไว้พูดวันหลัง วันนี้มีโปรโมชั่นสำหรับกาแฟด้วย <laughs> วันนี้มีโปรโมชั่นสำหรับกาแฟด้วยเพราะว่าเออนานๆมาแจกโปร <laughs> นานๆมาแจกโปรนะคะก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าโปรโมชั่นเป็นยังไงแต่ตัวนี้บอกเลยค่ะว่า เป็นตัวที่ขายดีมากเป็นตัวที่ทำให้มูลค่าของบริษัทแม่มดออนไลน์ของเราที่ก่อตั้งมาประมาณเพียงแค่สองปีเท่านั้นตัวนี้ทำให้ยอดขายทะลุสองร้อยล้านเมื่อประมาณไม่กี่เดือนก่อนคุณกั้งพูดทะลุร้อยล้านอันนี้คือสองร้อยล้านแล้วนะคะกาแฟกล่องนี้แหละค่ะกาแฟแม่มด ธรรมดาอย่างนี้แต่ขายดีมากคนซื้อซ้ำเยอะมากลูกค้าครูกั้งซื้อทีละสิบ สิบ สิบตลอดแล้วตัวนี้คนทานเจทานได้คนไหนอยากลดละเลิกการเบียดเบียนสัตว์ไม่อยากกินนมวัวแพ้นมวัวเอาตัวนี้ไปเลยค่ะนะคะคนที่เป็นผู้ใหญ่อายุเยอะๆบางคนเขาก็แบบไม่อยากเบียดเบียนแล้วนะไม่อยากรับนมวัวไม่อยากที่จะได้อะไรที่มันแบบไม่เบียดเบียนชาวบ้านอ่ะเบียดเบียนสัตว์อ่ะเข้าร่างตัวนี้นะคะเจร้อยเปอร์เซ็นต์เป็น vegan food แล้วไม่มีน้ำตาลอันนี้จะไม่เหมือนกับกาแฟทั่วไปแล้วนะไม่มีกาไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์แล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลตัวนี้ทานแล้วสุขภาพดีแค่นี้ก็สุขภาพดีแล้วเพราะว่าเราไม่ได้เอาอะไรแย่ๆเข้าร่าง แล้วสารอาหารมีถึงยี่สิบสองชนิดอันนี้คือสิ่งที่แบบพิเศษมากๆสิ่งที่กาแฟทั่วไปไม่สามารถที่จะหาได้เราไม่สามารถที่จะไปสตาร์บัคแล้วไปสั่งเป็นเอ่อกาแฟผสมคอลลาเจนไม่มีนะมีแต่ไปสตาร์บัคแล้วก็เพิ่มวิปครีมนะคะเพิ่มไซรัปเพิ่มวานิลาเพิ่มเอ่ออะไรอีกอะ เพิ่ม choc chip เพิ่มนู่นเพิ่มนี่จริงไหม ไปสตาร์บัคไม่มีไม่มีปั๊มเพิ่มคอลลาเจนไม่มีปั๊มเพิ่มเอ่อถั่วขาวเพื่อบล็อกแป้งไม่มีค่ะมีแต่เพิ่มอะไรที่อ้วนๆเพิ่มครีมเพิ่มนมอย่างเงี้ย มีโอเคไหม แต่อันนั้นมันก็คือเป็นเรื่องของการดื่มกาแฟแบบทั่วไป แต่กาแฟที่มากกว่ากาแฟซึ่งวันนี้มีโปรโมชั่น มันมีสารสกัดเยอะมากซึ่งมันดูแลตั้งแต่หัวจรดเท้าเป็นนวัตกรรมที่เราไปโรงงานระดับ top top ของประเทศเลยนะคะ โรงงาน โรงงานของเราเป็นโรงงานผลิตอาหารเสริมและกาแฟสุขภาพระดับ top top ของประเทศ แล้วบอกเขาว่าเราต้องการผลิตกาแฟที่ดีที่สุด นี่เป็นตัวที่ดีที่สุดเท่าที่โรงงานในประเทศไทยจะผลิตได้ ใส่สารสกัดที่เป็นเกรด A บางที่อาจจะใส่ถั่งเช่าเหมือนเราอาจจะใส่คอลลาเจนเหมือนเรา แต่คนละเกรด อันนี้ขอแอบกระซิบ คนละเกรด สิ่งที่เอามาใส่ในกาแฟแม่มด ชื่ออาจจะเหมือนกับคนอื่น คนอื่นมีคอลลาเจน คอลลาเจนมีหลายเกรด อันนี้คือคอลลาเจนแบบ amino acid peptide คือดื่มปุ๊บ แล้วมันซึมเข้าเซลล์ได้เลยค่ะ ไม่ต้องไปนั่งย่อย ไม่ต้องไปนั่งทำงาน เหมาะสำหรับคนที่รีบ คนทานตัวนี้ถึงได้ผลลัพธ์เร็วมากนะคะ ทานตัวนี้ผลลัพธ์เร็วมาก แล้วสารสกัดนะ เมื่อกี้พูดแต่เรื่องผิว <laughs> พูดแต่คอลลาเจนไม่ได้มีเท่านี้ อย่างที่บอกไป สมุนไพรจีนก็มีค่ะ ถั่งเช่า เกากี้ เห็ดหลินจือ ใบแปะก๊วย บำรุงร่างปรับสมดุล ปวดท้องประจำเดือนประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอ ระบบภายในของผู้หญิง ช่องคลอดแห้ง ปวดท้องเมน มีปัญหาเกี่ยวกับตกขาว หรือเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้ คนเป็นภูมิแพ้อาการดีขึ้นเยอะมาก นะคะ คนเป็นภูมิแพ้อาการดีขึ้นเยอะมาก ระบบภูมิแพ้ระบบภูมิต้านทานในร่างกายดีขึ้น เพราะถั่งเช่าจะช่วยและถั่งเช่ายังช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดสำหรับคนที่เป็นเบาหวานด้วย เบาหวานความดันจะดีขึ้นเยอะมาก ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องระบบหมุนเวียนเลือด พอระบบหมุนเวียนเลือดดีนะ ตัวเนี้ยสมุนไพรจีนไปช่วยระบบหมุนเวียนเลือดดีปุ๊บ อะไรก็ดี แล้วตอนนี้นะ มันไม่ใช่แค่ตัวเราที่ต้องดูแลตัวเอง เดือนนี้เดือนอะไรคะ เดือนนี้เดือนสิงหาทุกคน เดี๋ยวจะมาไลฟ์อีกรอบหนึ่ง เดือนนี้เดือนสิงหา วันนี้ก็วันที่ห้าเข้าไปแล้วนะ วันที่ห้าเข้าไปแล้ว มีของขวัญให้คุณแม่หรือยัง มีของขวัญวันแม่หรือยัง แม่ครูกั้งเนี่ย อายุเยอะแล้วนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองดีมาตลอด เป็นพยาบาล <laughs> เป็นพยาบาลจะรู้ดีนะ นางจะแบบ นางจะมีความรู้ดีทุกอย่าง แต่ สังขารเนาะ มันก็จะต้องมีการแบบผุพัง มีนู่นมีนี่พัง ครูกั้งก็จัดเลยค่ะ กาแฟโกโก้ให้กับที่บ้านทานตลอด เรานะ อยากได้สุขภาพของตัวเองและคนในครอบครัวที่ดี นี่เป็นโอกาสที่ดีเลยค่ะ จัดตัวนี้ไปซึ่งเดี๋ยวโปรโมชั่นจะมาบอกอีกทีนะ ฟังให้จบแชร์ออกไปแล้วฟังให้จบนะคะ ตัวนี้นะ บอกเลยสมุนไพรจีนสี่ตัวอย่างที่บอกไปแล้ว ช่วยเรื่องตั้งแต่หัวจรดเท้า ช่วยเรื่องเส้นผมด้วย ช่วยเรื่องเล็บ เล็บแข็งแรง ผมแข็งแรง ผิวพรรณดีขึ้น มีคอลลาเจน แล้วก็ grape seed ช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยเรื่องลดน้ำหนักด้วย เพราะว่าช่วยบล็อกแป้ง ช่วย burn ไขมัน ช่วย burn พลังงาน แล้วก็ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายด้วยนะคะ ดื่มได้ลดยา คนที่เป็นลูกค้าครูกั้งหลายคน ไปหาหมอเป็นประจำ เป็นเขาเรียกว่าไง ไปไปจนเป็นเพื่อนสนิทกับหมออ่ะ เหมือนกับเจอหน้าหมอบ่อยมาก ต้องไปตลอด ต้องไปทุกสัปดาห์ ต้องไปทุกเดือน กลายเป็นว่าหมอบอกไม่ต้องมาแล้วหมอบอกว่าลดยาเป็นหลายคนมีคนที่ปกติต้องฉีดอินซูลินคุณหมอก็สั่งลดไม่ต้องฉีดแล้วเหลือแค่ยามีแบบลดแบบนี้เยอะมากคนที่เป็นน้ำตาลในเลือดสูงหลายๆคนนะนี้อันตรายเพราะว่าน้ำตาลในเลือดสูงอ่ะมันจะก่อให้เกิดภาวะหลายอย่างที่อันตรายกับร่างกายมือชาก็เกี่ยวนะคะคนเป็นมือชาหลายคนอาการดีขึ้น คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องน้ำตาลในเลือดสูง อันตรายมากๆนะคะเสี่ยงมากเกี่ยวกับเรื่องการที่เป็นบาดแผลต่างๆในร่างกายแล้วมันไม่แห้ง อันนี้อันตรายนะคะดื่มแล้วมันจะได้ลดยาจริงๆคนที่ป่วยอยู่ทานยาอยู่จัดตัวนี้เข้าไปประหยัดค่าหมอค่ายาไปได้เยอะไม่ต้องเสียเวลาด้วยแค่ดื่มกาแฟเท่านั้นเองนะคะและอย่างที่บอกไปว่าช่วยเกี่ยวกับเรื่องระบบภายในระบบต่างๆลดน้ำหนักผิวใสกระดูกก็ช่วยนะคะมีแคลเซียมนะคะใครปวดข้อปวดเข่าจัดตัวนี้ระบบบำรุงสายตานะคะมีลูทีนที่ช่วยบำรุงสายตาอีกเพราะฉะนั้นแล้วคนที่มีปัญหาเรื่องสายตาหรือคุณพ่อคุณแม่คนอายุเยอะๆมีปัญหาเรื่องตาฝ้าฟางหรือเป็นต้ออยากให้ลองดื่มมากเลยเพราะว่าคุณจะเห็นผลลัพธ์เกี่ยวกับเรื่องดวงตาได้เร็วมากนะคะสำหรับตัวกาแฟแม่มดนี่แล้วนะคะสารสกัดทั้งหมดเนี่ยครูกั้งอาจจะยังพูดไม่จบนะ จะบอกเลยว่าตัวนี้มันเปลี่ยนชีวิตหลายคนไปมากๆโดยเฉพาะคนที่ดื่มแล้วหลายคนเปลี่ยนทั้งสุขภาพแล้วเปลี่ยนมาทำธุรกิจด้วยนะคนที่ทำธุรกิจหลายคนมันเริ่มจากอะไรรู้เปล่า กินแล้วหายป่วย หายป่วยแล้วมองรอบตัวไปเพื่อนป่วยคนรอบตัวป่วยอยากช่วยเขานะคะกลายเป็นปัจจุบันนี้นะคะรายได้เป็นหลักหมื่นหลักแสนเพราะว่า กาแฟแม่มด มอบทั้งสุขภาพใหม่มอบทั้งอาชีพใหม่แล้วกาแฟเป็นเครื่องดื่มที่ใครๆเขาก็ดื่มอยู่แล้วไม่ได้ขายยากไม่ได้ไม่ได้พูดยากไม่ได้แนะนำยากแล้วคนที่ดื่มอาหารเสริมอยู่แล้วอะค่ะ หลายคนเสียเงินซื้ออาหารเสริมหลักหมื่น หลายหลายคนเสียเงินซื้ออาหารเสริมเยอะๆมาบำรุงทั้งบ้านแพงมาก ครูกั้งบอกเลยว่ามีลูกค้า หลายๆคนลูกค้าของครูกั้งด้วยลูกค้าของทีมงานของครูกั้งด้วย ที่เขาเลือกที่จะเลิกการทานอาหารเสริมเลิกการสั่งกาแฟซื้อกาแฟยี่ห้ออื่นแล้วสั่งตัวนี้ยกลัง ไม่ถึงหมื่นสั่งตัวนี้ยกลังห้าสิบกล่องกินไปได้เลยเป็นแบบหลายๆเดือนกินได้ทั้งบ้านน่ะแล้วมันประหยัดค่าอาหารเสริมเพราะบางครั้งแล้วบ้านเราหนึ่งบ้านเนี่ยคนเราอาจจะป่วยคนละแบบกันแต่เราก็อยากจะปรับสมดุลอยากจะซ่อมแซมเซลล์ให้มันให้มันครบเนาะให้มันหมดจดทุกด้านใช่ไหม บอกเลยว่าดื่มแค่ตัวนี้ตัวเดียวแล้วมันจบจริงๆนะคะดื่มแค่ตัวนี้ตัวเดียวแล้วมันจบจริงๆหลายคนสั่งไปเป็นลังห้าสิบกล่อง พอเลยห้าสิบกล่องแล้วก็อยู่ยาวๆแล้วจะได้ในราคาที่ถูกลงไปอีก ได้ในราคาต่อกล่องถูกมากนะถ้าใครอยากได้ในราคานี้นะให้ทักแชทมาถามโอเคไหมใครอยากได้ในราคานี้อยากสั่งยกลังให้ทักแชทมาถามนะเพราะว่าราคามันแบบมันเป็นราคาสำหรับนักธุรกิจเพราะหลายคนสั่งยกลังแล้วเอาไปขายแล้วเขาได้ตังค์แบบกล่องละหลายสิบเกือบร้อยอะเออกล่องละเยอะมากนะคะแล้วหลายคนที่เอาไปกินเองแล้วเขาจะได้ความคุ้มค่าต่อซองซองละแบบเหมือนดื่มกาแฟแก้วละไม่ถึงยี่สิบบาท เหมือนดื่มกาแฟแก้วละไม่ถึงยี่สิบบาทแต่ได้สารสกัดสารอาหารที่มันคุ้มค่าและมันมันเป็นเกรดที่เราเลือกมาจากต่างประเทศทั้งนั้นสารสกัดเหล่านี้นะยี่สิบสองชนิดนำเข้าหมดเลยเพราะเราเลือกตัวที่ดีที่สุดเราบอกโรงงานไว้แล้วว่าเราจะเอาตัวที่ดีที่สุด ตัวที่ดีที่สุดตัวท็อปมาใส่เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องกังวลเรื่องเกี่ยวกับคุณภาพเรื่องการออกฤทธิ์มันจะเห็นผลค่อนข้างเร็วกว่าการดื่มกาแฟกว่าการดื่มอาหารเสริมยี่ห้ออื่นเพราะเราเลือกตัวท็อปนะคะแล้วได้เป็นกาแฟที่รสชาติรสชาติเป็นกาแฟมันไม่ใช่รสชาติเป็นรสชาติเป็นเป็นโสมเป็นขิงเป็นข่า <laughs> เป็นน้ำสมุนไพรไม่ใช่นะคะตัวนี้ครูกั้งแนะนำนะคะตัวนี้ครูกั้งแนะนำวันนี้โปรโมชั่น สำหรับคนที่อยากที่จะได้สุขภาพดีครูกั้งแนะนำเลยนะคะสั่งไปเลยสิบกล่องนะสิบกล่องปกติแล้วกาแฟหนึ่งเอ่อกาแฟแม่มดสี่ร้อยเก้าสิบบาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง สี่ร้อยเก้าสิบบาทคุณจะได้ไปนะคะคุณจะได้ไปสองกล่อง วันนี้นะใครสั่งสิบกล่องครูกั้งแถมให้อีกหนึ่งกล่องในราคา สองพันห้าร้อย บาทแล้วส่งฟรีนะซื้อซื้อซื้อสิบกล่องแถมหนึ่งกล่อง สวัสดีพี่ทิ้งนะคะยินดีต้อนรับนะคะซื้อสิบกล่องแถมหนึ่งกล่องในราคา สองพันห้าร้อย บาทจะได้ไปสิบได้ไปสิบเอ็ดกล่องส่งฟรีให้เลยค่ะ นะวันนี้โปรโมชั่นสำหรับคนที่อยากได้สุขภาพดีๆสั่งไปสิบกล่องเลยแล้วครูกั้งบอกเลยนะคะสิบกล่องประทับใจแน่นอนผลลัพธ์มาแน่นอนมีคนที่อยากลดน้ำหนักที่เขาปวดเข่าด้วย ซื้อเซตนี้นี่แหละเขาลดไปเก้ากิโลมีคนที่สั่งไปเอ่อ อ่ะคนนี้ยังไม่จบลดไปเก้ากิโลแล้วหายปวดเข่าแล้วอีกคนนึงสั่งไปสิบกล่องอย่างเงี้ย น้ำตาลในเลือดดีขึ้นคุณหมอชมคุณหมอประทับใจคุณหมอไม่ด่าแล้วนะจากปกติคุณหมอว่า มีหลายคนที่มีปัญหาสุขภาพคนรอบตัวเรามีเยอะค่ะ แล้วครูกั้งบอกเลยนะสั่งไปเอาไปเอาไปขายต่อเอาไปแบ่งต่อให้กับคนที่เรารู้จักก็ยังได้กำไรสำหรับกาแฟแม่มดนะคะเพราะว่าตัวนี้มันทานแล้วมันทานแล้วมันหมดไปอ่ะใครๆก็อยากจะทานต่อรสชาติดี ช่วยเรื่องสุขภาพ สวัสดีแม่คิดนะคะ เอ่อ มาดามแม่ใหญ่จากโคราชนะคะ ยินดีต้อนรับ คนนี้ คนนี้ก็ขายดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอก อย่างที่ครูกั้งบอกไป ใครๆเขาก็ทานกาแฟ แล้วกาแฟที่มันช่วยเรื่องสุขภาพ มันเป็นเรื่องที่ใครๆเขาก็ เขาก็อยากได้ เขา ใครๆเขาก็มีปัญหาสุขภาพกัน วันนี้โปรโมชั่นอย่างที่บอกเลยค่ะ ซื้อสิบกล่องแถมหนึ่งกล่องในราคา สองพันห้าร้อย บาท จบเลยจบเลยซื้อ สิบ แถม หนึ่ง วันนี้ใครสนใจทัก inbox มาถามครูกั้งได้ เดี๋ยวครูกั้งจะให้คำแนะนำ ครูกั้งจะ ครูกั้งส่วนใหญ่ครูกั้งเวลาใครจะมาสั่งมา มาซื้อกับครูกั้ง ครูกั้งจะปรึกษาให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องปัญหาสุขภาพก่อน เพราะว่าเราไม่ได้จะแค่ให้คุณไปดื่มกาแฟ เราอยากให้คุณได้ผลลัพธ์ด้วยนะคะ ครูกั้งก็จะแนะนำก่อนเป็นอะไรปวดท้องประจำเดือน หรือว่าเป็นเบาหวาน เป็นความดัน หรืออยากผอมอย่างเงี้ยมันจะมีวิธีการกิน มันจะมีสูตรการกินนะคะ แม่คิดบอกลดไป สิบสอง กิโลตอนนี้หุ่นดี firm มาก ซึ่งจะบอกเลยนะว่า กาแฟของเรามันช่วยเรื่องลดน้ำหนักด้วย แต่เราไม่ได้มีแค่กาแฟอย่างเดียว เรามีสินค้าอีกเยอะมากนะคะ ในแอปพลิเคชันแม่มดออนไลน์ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่บอกเลยค่ะ อัจฉริยะ ใครอยากเป็นสมาชิกในแอปนี้นะ ทักมาถามครูกั้งได้ แต่ถ้าใครอยากที่จะเป็นทีมงาน อยากขายอยากมีรายได้อะ ในช่วงที่เศรษฐกิจมันมันแบบเนี้ย แล้วทำไมแม่มดออนไลน์ถึงขาขึ้น ทำไมเราถึงไป สองร้อย ล้านในช่วงโควิดเนี่ย อยากรู้ อยากเป็นทีมงาน อยากเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ทักมาถามได้ แล้วตัวนี้มันจะพาคุณฝ่าวิกฤตไปได้ เพราะทุกคนมีปัญหาสุขภาพและทุกคนยอมจ่ายเพื่อให้ตัวเองสุขภาพดีขึ้น คนที่เขาป่วยอ่ะเขาเสียเงินเยอะกว่ากล่องละสองร้อยกว่าบาทแน่นอน คนที่เขามีปัญหาสุขภาพอ่ะ อย่างครูกั้งตอนสมัยก่อนนานมาแล้วนะ ปวด เอ่อ ปวดหลัง มีปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูก ที่บ้านเสียเงินเป็นหมื่นเพื่อซื้ออาหารเสริมมาให้กินอ่ะ คนที่เขามีปัญหาสุขภาพเขาเสียเงินเยอะกว่านี้ อันนี้เป็นแค่กาแฟแต่กาแฟบอกเลยว่าผลลัพธ์ครูกั้งก็ไม่ปวดหลังละตอนนี้ แค่ดื่มกาแฟ เออ ฉันจะไปซื้ออาหารเสริมอะไรมาแพงๆ สุดท้ายก็ไม่ได้กินนะ เนี่ย แล้วดูสินค้าของเรา มีทั้งกาแฟ มีทั้งโกโก้ ซึ่งโกโก้อันนี้เด็กทานได้นะคะ เอ่อ ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเหมือนกัน หรือใครที่อยากได้แบบลดน้ำหนักแบบว่า ล้างลำไส้ไปด้วย เราก็มีตัวแม่มดไฟเบอร์ตัวนี้ เห็นไหม เราก็มีไฟเบอร์ ซึ่งบอกเลยค่ะว่าตัวนี้นะคะ ไฟเบอร์ตัวนี้ทานแล้วนะคะ ทานแล้วสุขภาพก็จะดีผิวก็จะใสไปด้วยใครที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องลำส้งลำไส้นะ ใครชอบสวนลำสวนลำไส้นะ <laughs> ล้างลำไส้จัดไปได้เลยนะ ทั้งกาแฟทั้งไฟเบอร์ช่วยกับคุณลดน้ำหนักได้ แล้วถ้าอยากได้สุขภาพรวมๆ แต่ว่าเป็นคนที่ดื่มกาแฟแล้วครูกั้งจะแนะนำเป็นตัวนี้ดีที่สุด สินค้ามีมากมายเลือกสรรได้เลยว่าอยากที่จะสุขภาพดีแบบไหน เลือกไม่ถูกไม่เข้าใจทัก inbox มาปรึกษาครูกั้งได้นะคะ ครูกั้งจะให้คำแนะนำทุกคนสำหรับคนที่อยากได้สุขสุขภาพที่ดี ตอนนี้อย่างที่บอกโปรโมชั่นที่วันนี้จัดไป ก็คือกาแฟแม่มด สิบ กล่องแถม หนึ่ง กล่อง ใครสั่ง สิบ กล่องวันนี้ครูกั้งจะแถมให้ หนึ่ง กล่อง เฉพาะวันนี้โอเคไหม ใครที่เจอไลฟ์วันนี้ก็โชคดีไป ใครที่ไม่ได้เจอไลฟ์วันนี้นะคะ ใครที่ไม่ได้เจอไลฟ์วันนี้ก็เสียใจด้วยนะคะ วันนี้ค่ะ เฉพาะวันนี้นะคะ ซื้อหนึ่งซื้อสิบแถมอีกหนึ่งกล่องไปเลยนะคะสิบกล่องแถมหนึ่งกล่อง ใครที่อยากได้โปรโมชั่นนี้ทักมา ตัวนี้ช่วยได้จริงๆ ตัวนี้นะคะตัววันนี้ยังไม่มีโปรโมชั่น รอวันอื่น ใครที่เป็นคอโกโก้ หรือว่าลูกหลานชอบทานเครื่องดื่มชอบกินโอวัลตินไมโลชอบกินโกโก้นะ อย่างครูกั้งเนี่ยก็มีลูกอยู่ในวัยสองขวบกว่าๆแล้วนะคะ ครูกั้งก็ให้ลูกดื่มตัวนี้เหมือนกัน ตัวนี้นะคะ ดื่มง่ายเด็กๆชอบมาก เป็นโกโก้ที่เกรดพรีเมียม และสารสกัดมีถึง ยี่สิบห้า ชนิด ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์ ไม่มีคอเลสเตอรอลเหมือนกัน สองตัวนี้นะ แค่สองตัวนี้นะ คุณเอาไปสร้างรายได้นะ เดือนหนึ่งคุณมีรายได้เป็นหลักหมื่นแล้ว แค่เอาไปขาย ยังไม่รวมกับการที่จะเข้ามาในระบบ เอ่อ ในบริษัทแม่มดออนไลน์ ซึ่งมีระบบที่มีผลตอบแทน ที่แตกต่างจากที่อื่น ที่อื่นอาจจะเป็นเน้นแบบว่า เออ เป็นตัวแทน ขายกาแฟแนะนำกาแฟ เหมือนเป็นตัวแทนขายแต่วันนี้ครูกั้งมาแนะนำสินค้าและ เอ่อ จัดโปรโมชั่นให้กับทุกคนเพื่อที่จะให้ทุกคนสุขภาพดี แต่ครูกั้งในฐานะนะ ในฐานะที่เป็นทีมงานในบริษัทแม่มดออนไลน์ และเป็นแม่ทัพแม่ทีมด้วย ไม่ได้มีรายได้ทางเดียวจากการมาแนะนำกาแฟจากการมาขาย ครูกั้งมีรายได้จากการสะสมยอดขายด้วยนะคะ ในบริษัทแม่มดออนไลน์อย่างที่โชว์ให้ดูว่าเรามีแอปพลิเคชันที่มันเป็นแอปพลิเคชันอัจฉริยะที่จะคอยเอ่อสะสมยอดให้เรานะ ที่จะคอยคำนวณว่าในทุก สิบห้า วัน เวลาที่ครูกั้งเอ่อขายแนะนำสินค้าต่างๆ รวมถึงครูกั้งสร้างทีมงานขยายทีมงานในสินค้าทุกตัวที่มีทั้งครีมทั้งต่างๆนานาเนี่ย ครูกั้งมียอดขายเท่าไหร่ อย่างรอบที่ผ่านมานะ ครูกั้งก็ยอดจะเออแสนกว่าและจะสองแสน ยอดขายทะลุทะลวง มาจากการทำด้วยตัวเองและขยายทีมด้วย นี่คือสิ่งที่แตกต่างนะคะ นี่คือสิ่งที่แตกต่างในการทำธุรกิจ วันนี้นะ อย่างที่บอกว่ากาแฟที่มันมากกว่ากาแฟ มันเปลี่ยนสุขภาพ แต่หลายคนที่เปลี่ยนสุขภาพไปแล้ว แล้วถ้าคุณมองเห็นคนรอบตัว เขามีปัญหาสุขภาพ นั่นคือช่องทางการสร้างอาชีพของคุณแล้ว หลายคนชีวิตเปลี่ยน เพราะว่ากาแฟกล่องนี้ค่ะ ใครที่อยากจะเป็นแบบครูกั้งนะ อยากที่จะทำธุรกิจอยู่ที่บ้าน ไม่อยากไปยุ่งกับใครแล้ว หรืออยากจะยุ่งก็ได้แต่ว่าไม่อยากที่จะต้องมีมีกฎเกณฑ์ต้องเข้างานแปดโมงเลิกงานหกโมงหรือว่าไม่อยากที่จะต้องไปทำงานประจำหรือไม่อยากที่จะต้องแบบคอยหวาดหวาดระแวงว่าเราตกงานเมื่อไหร่ทำอาชีพอันเนี้ยมันเป็นอาชีพที่อิสระแล้วคุณได้ช่วยคนจริงไหมคะนะคะสุดยอดเครื่องดื่มนวัตกรรมธุรกิจยั่งยืนใช่นะคะมีคนสั่งเซ็ตสิบกล่องสั่งโกโก้ด้วยอ่ะเดี๋ยวแชทไปคุยนะคะคือบอกเลยนะว่าตัวตัวสินค้าเหล่านี้ที่เราที่เราในเครือบริษัทแม่มดมีอ่ะมันช่วยเรื่องความสวยเรื่องความงามและเรื่องสุขภาพที่เป็นเรื่องที่มันคู่กับมนุษยชาติไม่ใช่แค่คนไทยเขาแคร์นะ ประเทศเพื่อนบ้านเขาก็แคร์เขาก็เขาก็แบบ เขาก็อยากสวยอะเขาก็อยากสุขภาพดีคนที่ป่วยคนที่เจ็บอะเขาทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ตัวเองหายป่วย ฝรั่งฝรั่ง ต้องการหมด คนต่างชาติอาหรับแขกเขาต้องการหมดสิ่งเหล่านี้เพราะฉะนั้นมันไม่มีพรมแดน คุณสามารถที่จะทำธุรกิจตัวนี้แล้วขยายไปทั่วโลก จากการทำผ่านมือถือแบบครูกั้งครูกั้งอยู่ที่ประเทศตุรกีนะคะเลี้ยงลูกแล้วตอนนี้หนูทำอะไรลูกมานี่เร็ว ปล่อยนางเล่นไปครูกั้งเลี้ยงลูกอยู่อยู่ที่ต่างประเทศอยู่ที่ตุรกีแบบเนี้ยทำงานผ่านหน้าจอตามองจออีกตาหนึ่งมองลูกว่านางจะไปคว้าอะไรมาหรือเปล่าเลี้ยงลูกด้วยตัวเองเลี้ยงลูกอยู่บ้าน ใช้เวลาให้เวลาลูกเต็มที่นี่คือสิ่งที่หลายคนอยากได้หรือเปล่านะคะและครูกั้งจากการทำอยู่บ้านอย่างเงี้ยอยู่บ้านต่างประเทศด้วยนะแต่ขายได้ว่ะขายผ่านออนไลน์ขายผ่าน Shopee Lazada ขายผ่านหน้า Facebook ขายมันทุกช่องทางแล้วขยายทีมงานไทยมีค่ะทีมงานยุโรปก็มีค่ะ ทีมงานมี ทั่วโลก ผ่านการทำงานผ่านมือถือง่ายๆเองนี่นี่เป็นเขาเรียกว่าไงเป็นการที่เรามองเห็นช่องทางการสร้างรายได้และรีบทำเลยมันเป็นเรื่องของการที่เห็น เจอแล้วเห็นโอกาสแล้วแล้วคว้าโอกาสไว้อย่างรวดเร็วและเราสามารถที่จะสร้างรายได้ก่อนก่อนที่จะต้องมานั่งมองคนอื่นเขาสำเร็จ ทีมงานครูกั้งหลายคนนั่งมอง นั่งคิดนั่งรอนะคะเสียโอกาสไปหลายเดือนครูกั้งไม่รอแล้ววันนี้ครูกั้งอยากจะบอกเลยนะว่าถ้าใครดูไลฟ์นี้อยากสุขภาพดีไม่ต้องรอสั่งไปเลยแล้วถ้าอยากมีรายได้นะคุณก็ไม่ต้องรอเหมือนกันเพราะว่าครูกั้ง พร้อมที่จะช่วยคุณ พร้อมที่จะช่วยวางแผนด้วยอยากมีอยากมีรายได้แบบไหน คุณสามารถออกแบบการทำธุรกิจของคุณเลย ว่าคุณจะมีรายได้แบบนี้ อยากมีรายได้หลักแสน อยากอยากจะขยายทีมแบบไหน อยากจะทำงานแบบไหน ถนัดการขายแบบไหนชอบไปเจอผู้คนไหม หรือชอบอยู่บ้านแบบครูกั้ง ครูกั้งแนะนำได้เพราะทีมงานครูกั้งมีทุกสาขาอาชีพข้าราชการก็มีพนักงาน เจ้าของกิจการมีหมดค่ะ มีทั้งคนที่ยังเด็กๆอยู่ มีทั้งคนที่อายุ หกสิบ กว่าแล้ว มีครบ คนที่ทำถนัดออฟไลน์มากๆนะ ไปไปเจอคนนี่โอ้โหขายยกลัง รวมถึงคนที่เอ่อถนัดออนไลน์ อย่างครูกั้งนี่ก็ถนัดออนไลน์ ถนัดในการไลฟ์ อยากไลฟ์ อยากที่ออกออกมาพูดใช้เวลาเพียงแค่สั้นๆ แล้วสร้างรายได้แบบนี้ไหม ทีมงานครูกั้งหลายคนใช้เวลาหน้ากล้องประมาณชั่วโมง ไม่ถึงชั่วโมงประมาณครึ่งชั่วโมง ออกมาพูดแบบนี้ ออกมาไลฟ์แบบนี้ แล้ว มียอดขายหลักหมื่น หลายคน ชอบไหมคะทำงานง่ายๆ ออกมาพูดครึ่งชั่วโมง มีเงินโอนเข้าบัญชีหลักหมื่น ชอบไหม อย่าง เค พี ไอ สงวนนะออกเออเมื่อเมื่อวันไหนจำไม่ได้แล้ว ออกมาไลฟ์นะคะ ออกมาแนะนำสินค้า ออกมาพูดความจริง เพราะแม่มดออนไลน์เราถนัดการพูดความจริง เราไม่พูดโกหกนะคะ ออกมาเล่าให้ฟังว่า สินค้าของเรามันช่วยคนยังไง แล้วคนที่เขามีปัญหาเขาอยากได้รับการแก้ปัญหาสั่งไปเลยยกลัง ไฟเบอร์ยกลัง กาแฟยกลัง โกโก้ยกลัง เท่านั้นเอง แล้วสิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่ว่าจะต้องเก่งถึงจะทำได้ ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นนักขายมาก่อน เป็นแม่ค้าออนไลน์มาก่อน ใครๆก็ทำได้ ไม่มีประสบการณ์ พร้อมสอนค่ะ คุณทำได้แน่นอน เพราะมันไม่ใช่เรื่องยากเกินตัว ตอนนี้เป็นยุคออนไลน์ เป็นยุค ห้าจี แล้ว ทุกอย่างมันมันอำนวยความสะดวกให้กับทุกคน แล้วมันไม่ยากค่ะ อยากจะได้สุขภาพดี อยากมีรายได้ อยากช่วยเหลือคน และอยากจะทำให้การทำธุรกิจในโลกออนไลน์มันขาวสะอาด เหมือนกับเรามาทำธุรกิจด้วยทำบุญด้วยช่วยเหลือคนด้วย ต้องที่แม่มดออนไลน์เท่านั้นนะคะ วันนี้ใครฟังแล้ว อยากได้โปร สิบแถมหนึ่ง สองพันห้าร้อย บาท ทัก inbox มา หรือถ้าแบบว่าไม่เอาแล้วครูกั้ง ขอเป็นแบบหนักๆ ขอเป็นแบบยกลังเลย เก้าพันเจ็ด เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แล้วอยากขายครูกั้งแนะนำ ครูกั้งยินดีให้ให้ความรู้และพร้อมพาปั้นเลย โอเคไหม ใครสนใจทำธุรกิจ อยากอยู่ทีมครูกั้ง อยากอยากกินกาแฟ อยากกินโกโก้ ทักมาได้นะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดูในไลฟ์นี้ วันนี้ครูกั้งไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย